สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราอีกนะคะ กับช่องอะไรคะ
เมสเฟ
Miss Friend ค่ะ
นค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องงามยามดี เราสั่งซื้ออัลบั้มของ
สั่งซื้อบั้ม EXO-SC ค่ะ
EXO-SC ค่ะก็จะเป็น CHANYEOL แล้วก็ SEHUN นะคะ ซึ่งอัลบั้มเนี้ยเป็นอัลบั้มแรกของ 2 หนุ่มนะคะของ EXO อันนี้จะมา unbox ไม่ใช่ unbox เขาเรียกถูกแล้ว unbox ถูกแล้ว
Unboxing
ในการแบบว่าแกะอัลบั้มนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เป็นครั้งแรกในการ unbox นะคะคือ
แล้วก็เป็นครั้งแรกในการซื้อบั้ม
ไม่เคยสั่งบั้มมาก่อนก็เลยจะมาลอง
ใช
unbox กั่น
แกะแล้วนะ ตื่นเต้นค่ะ ของเราก็เพลงที่โปรโมทเขาก็จะเป็นเพลงของ100 ล้านวิว แต่ว่าก่อนที่จะ100 ล้านวิวมาเนี่ยก็จะเป็นเพลง Telephone เปิดออกมาก่อน ก็ลองไปฟังได้นะคะ เพลงเพราะมากๆ สดใสมากๆเลย
ว่างๆก็ทำ challenge
มันจบ challenge ไปนานแล้วแหละแต่ว่าก็ยังทำไม่ได้เลย เรียบร้อยแล้ว เปิดแล้วนะคะ แกะเรียบร้อยแล้ว มันเป็นแบบว่าอัลบั้มอยู่ข้างในอ่ะ แล้วมันก็จะเป็นแบบกราฟิกอยู่ข้างนอกอ่ะ อย่างเงี้ย นี่
อะไรอ่ะ
มันจะเป็นแบบกล่องแบบนี้ มันจะเป็นลายน่ารักน่ารักโลมา
อุ้ยแต่ของพี่ CHANYEOL เหมือนจะเป็นจรวดจรวดปะ
อุ้ย
ใช่จรวดจรวดไหมนะ
จะหลุดแล้วเนาะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
โอเค อ่ะเปิดมาก็อันเนี้ยก็จะเป็นแบบว่า tracklist อะจะเป็นแบบรายชื่อเพลง แล้วก็จะเป็นแบบว่ารูป แล้วก็จะเหมือนจะแบบเป็นเนื้อร้องอะแต่ว่าเราอ่านไม่ออกเนาะ
อันนี้มีทั้งหมด9เพลง
ก็ ใช่ ก็รูปหล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะ เอาไงอะอย่างเงี้ย ตายไม่ตายก่อนเนี่ย เอ้ย มันสุดปังอะเนาะ
โอ้ยของพี่ชาเป็นแบบนี้
อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบว่า track แล้วก็เป็นอัลบั้ม อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่ามันจะมี3แบบอัลบั้มอาจจะมีแบบรวม2คนใช่ไหม แล้วก็จะเป็นปกของพี่ CHANYEOL แล้วก็ปกของ SEHUN อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มของจะเป็นสีนี้
อันนี้หล่อ
จะเป็นสี
ด้วย
นี้นะคะของ SEHUN แย่งกันค่ะหล่อจัง
โอ้ย
โอเค สองคนนั้นก็จะเป็นแบบด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะไปเราไปดูอันอื่นดีกว่า หล่อมากอ่ะเราจะไปอยู่ข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นโปสเตอร์อุ้ยอ่ะนี่ค่ะ เป็นแบบนอนๆแล้วแบบอาชูแบบว่าสันข้างหน่อยอะไรต่างๆ
อันนี้แนวตั้งอ่ะ
อุ้ยแต่หล่อมาก
พี่ชายได้เป็นแนวตั้ง
พี่ชานมันมืดอะเนาะแบบมันก็เลยจะแบบ
มืดมากเลย
ไม่เห็น แต่
ก็ต้อง
หล่อมากอุ้ยหล่อมากเลยอะ
ของพี่ชายมืดมาก
อยากปรับแสง
ของพี่ชายมืดมา
<laughs> อยากปรับแสงอะแต่ของ
ก
SEHUN คือเห็นยันไฝอะเอาดีๆ ต่อไปเอาผู้กันของพี่ CHANYEOL ก่อน
ของพี่ CHANYEOL ที่ปกจะเป็นแบบนี้ค่ะ มาดูข้างในกันเถอะเปิดมาก็เป็นแบบนี้เลยอุ้ย
อุ้ยหล่อมาก เห็นไหม
ดีมากเลย
ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นแบบว่าสติกเกอร์มาให้นะ
อันนี้ได้มาต่างหาก อันนี้ได้มาต่างหาก
อุ้ยฉันยังไม่ได้อยากให้เธอเห็น
ทำยังไงดีอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ฉันไม่อยากเห็นเลย
แล้วข้างในก็จะเป็นแบบว่าการ์ดแบบนี้แล้วก็จะมีสติกเกอร์มาให้แล้วก็จะเป็นแผ่นทองสั่งได้นะ SEHUN ก็จะเป็นแบบว่านาฬิกาแบบว่าแสนแพงอะแบบนาฬิกาเรือนใหญ่ แต่หล่ออะเนี่ย อะลุคแบบอย่างเงี้ยยังไงหรอ
โอ๊ย
หล่อมากอะแบบอ้ายลุคมากเลยอะโอ้ เซตนี้ไม่ได้ไหมเซตนี้คือไม่ได้ไหม ยังไงอยากเป็นไม้เธอจูงหรือยังไง มันดีมากเลยอะ โอ้ย โอเค
ดีมาก
ดีมากน่ารักมากเลยอะอ่ะใดๆคืออะไรคะ อยากเป็นวีวีแหละ จริงอยากเป็นวีวีถึงหัวใจ ดีทุกคนบอกเลยว่าต้องไปซื้อจริงๆดูดิ มันน่ารักมากๆมันหล่อมากๆเลยค่ะมันไม่ไหวแล้วคุณแม่
โอ๊ย
ทรงเสียมาก ดูดิมันดีอ่ะเอาไงก่อนอะของ SEHUN ก็จะเป็นเหมือนกันก็อุ้ย ก็จะเป็นแบบว่า โอ้ยจะเป็น แผ่นทอง
อันนี้คืออะไร
แผ่นทองแบบนี้แผ่นทองแบบนี้
อ๋ออันนี้คือแผ่นทอง
นี่เป็นแผ่นทอง แล้วก็ จะเป็นสติกเป็นรูป ของพี่ชานนี่ไง
อืม
นี่รูป แล้วก็จะเป็นอะไร ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะการ์ด ของพี่ CHANYEOL ของ SEHUN น่ารักไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆไม่เห็นหรอก
เห็นปะ
น่ารัก ก็จะเป็นลายเซ็นพี่ CHANYEOL
เต้าน่ารัก มีหูกระต่ายด้วยจ้า
ของ SEHUN ก็จะเป็นอะไรคะ มันทรงแบดอะหนอดูดี
คือ
ดูดิน่ารักน่ารักน่ารัก
ของพี่ชานกับ SEHUN นี่คนละแนวเลยนะ
จมูกก็คือแบบว่าทำไมคะบาดไปเลยค่ะก็จะเป็นสติกเกอร์นะ เป็นสติกเกอร์
ไหนขอดูหน่อย
คนละสีของ SEHUN ก็จะเป็นสีแบบว่าออกม่วงๆหน่อยอย่างนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคน
บ๊ายบายอย่าเจอกันใหม่นะคะ